การทำงานด้วย
เดี๋ยวนะแล้วดอลลาร์สนใจไปเป็น
จะได้มี คุยด้วยแล้วน้องเขาจะได้ขายเนื้อด้วย
หวานใจของแจ็คไหมเดี๋ยวโดนฆ่าดิ
เพราะคนซื้อเนื้อเยอะครับแจ็คกี้น้องก็ขายเนื้อดีครับตรงนั้น
เดี๋ยวโดนฆ่า
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
ไม่ได้ว่าทิ้ง แจ็คกี้เข้าใจป่ะครับ
ก็น่าสงสารมันเหมือนกันนะสงสารทั้งคู่เลย
คือผมพาน้องเข้ามาที่ทำบัวเนี่ยผมแค่อยาก มีกำลังใจในการทำงานด้วย
เดี๋ยวนะแล้วดอลลาร์สนใจไปเป็น
จะได้มี คุยด้วยแล้วน้องเขาจะได้ขายเนื้อด้วย
หวานใจของแจ็คไหมเดี๋ยวโดนฆ่าดิ
เพราะคนซื้อเนื้อเยอะครับแจ็คกี้น้องก็ขายเนื้อดีครับตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวโดนฆ่า
นั่นแหละคือเหตุผลที่ผมพาน้องเข้ามาด้วยตรงนั้นด้วย
ยิ้มมาดิครับ
อืม ก็ เอาเหตุผลเนี้ยลองไปคุยกับ
อ๋อ
ใครก็น่าจะรู้อยู่
โอเค
นะครับ ว่าทำไมถึงแบบไม่เข้ามาหาพี่สมชายเลยอะไรเงี้ย
ครับตกลงไม่ได้
ถึงโทรคุยกันก็จริงแต่ว่าไม่ได้เจอไม่ได้ไปอยู่ด้วยกันเหมือนแต่ก่อนอะ
คือเรื่องพี่สมชายอ่ะ
คิดเอาว่า
แจ้งการเนียนออกเลยทุกคน
ลองคิดกลับกันถ้าโจมีเพื่อนอะ
ถ้าถามว่ามัน
ลองคิดกลับกันถ้าโจมีเพื่อนอะแล้วโจเคยอยู่กับเพื่อนทุกวันอะ แล้วอยู่วันหนึงเพื่อนหายไปอะ แต่ไม่เพื่อนไม่ได้เป็นอะไรนะเพื่อนแค่ไปอยู่กับคนอื่นอะ
อ่าครับผม
ดูชื่อ stream
โจคิดยังไง
เข้าใจ
พอแล้วแค่นั้นอะ
ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยคือผมอะ ผมผิดตรงที่ว่าเวลาผมตอนเนี้ยมันคลาดเคลื่อนจริงๆคลาดเคลื่อนกับการที่เข้าเมืองมาแล้ว คือสมหรืออะไรเงี้ยเขาก็ ที่อื่นแล้วผมก็เลยต้องมาทำเนี่ยทำบัว เนี่ยผมมาช้าด้วยโทรอยู่นะวันเนี้ย
โทรหาเขาสิ
เนี่ยซะจน
โทรไปหรือ
ถามพี่
มีเด็กใน
โทร
สมได้
สต็อกโคตรเยอะ
หาพี่สม เขาบ่นว่าไม่เคยโทรมาเลยตอนเนี้ยช่วงเนี้ย
อันนี้ยังไม่ได้ดูเลยครับ
ก็มีโทรไปอยู่ครับ แต่น้อยกับน้อยเพราะว่าผมคิดว่า
อืม
เอ้ยผมว่าเอา
ตอนเนี้ยที่ผมทำอยู่ผมพยายามเลี้ยงวัวอย่างเดียวตอนเนี้ยผมพยายามแยก ฟาร์มอยู่ก็คือ
ทุกคนดู story
ผมเข้าใจว่าตอนเนี้ยทุกคนเนี่ยต่างคนต่างฟาร์มตอนเนี้ยที่ผมเข้าใจนะต่างคนต่างหาเงินเพื่อแข่งขันกัน
ไม่ต้องมาพูดเรื่องหนู
ก็เลยไม่ได้แบบว่า fix ว่า
ดู story นะ ดูคลิป
ผมจะต้องไปชวนเขามาทำด้วยเพราะว่า
ดูคลิปนะ
เขาไม่ได้ ตอนเนี้ยคนในแก๊งคือน้อยคนแม่ที่จะมาเลี้ยงวัวแจ็คกี้ผลที่ผมบอกอะก็คือ
เขาทำอย่างอื่นกันไง
ไม่ค่อยให้เขาทำอย่างอื่นกันไงผมก็เลยไม่อยากลำบากคือไปชวนเขามาเพราะยังไงถ้าผมไปอย่างเงี้ยผมก็คงไม่ได้ทำประโยชน์อะไรขนาดนั้นอะผมก็เลยคิดว่าผมมาเลี้ยงวัวดีกว่า ก็เลยอาจจะดูห่างเหินไปบ้างแต่ก็มันก็แค่ช่วงนี้แหละครับแจ็คกี้ถ้ามัน
คุยอะไรกั น
หมดช่วงเนี้ยคือหลังวันที่2เนี่ยผมก็อยู่ปกติแล้ว
แต่หนูปิดกล้องนะ
ก็ปกติดึกๆผมก็มาอยู่ด้วยกันอยู่แล้วครับแก๊งอะดึกๆอย่างเงี้ยอย่างช่วงเวลาเนี้ยผมก็จะอยู่กับแก๊ง
เออนี่มันเป็นเรื่องภายในนี่หว่าผมว่าเดี๋ยวคุณข้าวหอม เดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องเนี้ยเรื่องภายในแก๊งอะ เดี๋ยวเอาเรื่องแค่นี้ก่อน อันนี้ผมพอ
แต่ถ้า
ดูอะไรกันเนี่ยทุกคน
รู้เหตุผลแล้วเดี๋ยวไว้คุยกันที่บ้านก็ได้
ดู story
แต่ว่าสี่ทุ่มแก๊งคาราไกรวมตัวแล้วนะครับ
อ่าครับผม
เดี๋ยวลุงก็มาคุยด้วย
อืมก็ จับมือกันไว้แน่นๆนะครับ ขอให้โชคดี
อ่ะ
หลังจากเนี้ย
หนูปิดกล้องดีกว่า นะ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะโจจะปกป้องคุณเองนะครับคุณจำคำผมไว้โจเขารักคุณนะครับ
ไม่ต้องดูหนูแล้ว ดูคลิปไป
เขาเดินไปปกป้องคุณเหมือนเมื่อกี้ที่ผมทำคุณอะ
ดูคลิปเป็นนะ ไม่เอาแล้วไม่ต้องดูหน้าหนู
ผมว่า เรื่องเนี้ยมันจริงมันเริ่มมาจากผมเว้ยจริงๆอะ
เห็นปะเขายังปกป้องคุณอยู่เลยเห็นปะ
แต่
ไม่จริงๆอันนี้จริงๆ ผมเนี่ยแหละเป็นคนเข้าไปคุยกับเขาเอง
ไม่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 
เขาขายเนื้อของเขาอยู่
แชทอยากแกงไม่เอา
ไม่ไม่ เอาแบบนี้แหละเอาแบบนี้แหละ
แชทครับ หนูไม่เปิดกล้องนะแซวหนูอะ
เอาแบบที่แจ็คกี้ว่าแหละค่ะ
เอออย่าแซวดิเคลียร์แชทเคลียร์แชท
เวลาคุณจะ
เคลียร์แชท
อ่ะไม่เดี๋ยวคน โจเวลาโจจะเนี่ย
ใจ
โจเลือกหลุมแล้วใช่ปะ
อุ้ย ชื่อหนูวันนี้เลย
โจก็จับมือเขาไว้ด้วยนะ รักเขาแน่นๆนะครับ กอดเขาไว้เลยเวลาแบบมันลงไปแล้วอ่ะก็กอดเขาไว้แบบ
โอ้โห ชื่อหนูวันนี้เลยกดซับ
ข้างนะครับเขาได้อยู่ข้างๆโจตลอด ทุกเวลาเลย ตั้งแต่มีลมหายใจยันหมดลมหายใจเลยโอเคปะ
ซิทคอมจัด
การ
ผู้
แจ็คแต่คือ
หญิงในสตอรี่คือข้าวหอมค่ะ
ก็เห็นปกป้องขนาดเพื่อนในแก๊งยังไม่ปกป้องเลยแต่หญิงปกป้องก็
ไม่เอา ไม่เปิดแล้วพอ
ขอให้เจริญนะครับชีวิตเนี้ย
ไม่เอาไม่เปิดแล้ว
แต่เรื่องมันก็ผ่านมาผมก็บอกแล้วไงว่ามันไม่ใช่แบบนั้นแล้ว
กล้องพังไม่เปิดแล้ว
แต่ถ้าเพื่อแก๊งผมก็บอกแล้วไงว่าผม
กระทันหัน
ชีวิตผมอยู่กับแก๊งแล้ว
ไอช็อต
คือ ตายก็คือตายแก๊งอะ บอกลุงกันไปแล้วด้วยอะลุงก็น่าจะรู้อยู่ด้วย
น่ารักเลยนะพวกเราอ่ะ ก็พวกเองแกงพี่อ่ะ
แต่แล้วตะกี้บอกว่าผมไม่ใส่ใจคนในแก๊งเนี่ย พี่ต้องดูด้วยนะเพราะว่ารอบช่วงเนี้ยช่วงดึกๆผมก็จะมาหาแก๊งตลอดนะผมก็ ปลีกตัวมาตลอดไม่ใช่ว่าผมก็ฟาร์มอย่างเดียวนะ ช่วงดึกๆอะ
ไปเอาน้ำก่อน
อยากให้แจ็คเห็นด้วยว่าเออผมก็มาอยู่กับคนในแก๊งเหมือนกันเวลามีอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมา หนึ่ง
ความรู้สึกที่โจพูดวันนั้นอะ สิ่งที่เพื่อนได้ยินอะมันเสียไปแล้วก็คือมันแก้ไขอะไรไม่ได้นะสิ่งที่แก้ไขไม่ได้คือความรู้สึกคนนี่แหละ
จังหวะฉีกระดับโลกเอก
และยิ่งมาเห็นแบบเนี้ย โจคิดว่ามันจะดีขึ้นเหรอ
การแสดงอันดับหนึ่งไม่ได้มา
โจเลือกที่จะเดินเข้าไปปกป้องผู้หญิงอะ
ขอโทษได้มุ้ย
แต่วันนั้นโจแบบเลือกที่จะเลือกตัวเองอะ ไม่ปกป้องเพื่อนอะ
ก็ ตอนนั้นผมบอกเลยไงว่าหลังจากเหตุการณ์นั้นนะผมก็เปลี่ยนตัวเองใหม่แล้วไงพี่ ไม่ได้เห็นแบบเห็นตัวเองมาก่อนแล้วอะ
แป๊บนึงนะโจ
มันไม่ มันไม่เกี่ยวอะไรกับหนู
จากเหตุการณ์นั้นอะโจเปลี่ยนตัวเองมาแต่เซิร์ฟก็ยังเห็นภาพแบบเนี้ย ดูดิโจ
อ๋อเพลงจาก stream ใช่ปะ
เธอยิ่ง เสียใจขึ้นอีกอะ โจทำได้ยังไงอะ
เซิร์กเรื่องเซิร์กอะผมก็ขอโทษเซิร์ก ผมตอบเองนะแน่ แต่ที่ผมตอบไปเพราะว่า คือ
เบื่อแชทว่ะ
โจทำได้ยังไง
ความรู้สึก ตอนแค่เสี้ยววิคือผมไม่มีเวลาตัดสินใจอะเซิร์ก จริง ผม
คิด
เรื่อง
ใจ
ว่าการที่เอาตัวมาบังแทนผู้หญิงเมื่อกี้
ของเขา
แล้วกับวันนั้นอะ
เซิร์ก
โจทำได้ยังไง
ทำไมไม่ดู story
โจทำได้ยังไง
จะเอาไงครับจะกลับกับผมไหม
ขอร้องนะ
แต่จะกลับกับแฟนก็ได้นะ
พอนะ นั่นนะเช็ดนะ
แล้วก็เวลากลับกับแฟนอ่ะบอกให้แฟนกอดไว้แน่นๆนะครับ
พอแล้วครับ พอแล้วนะคะ
เวลาแบบไม่ได้เจอกันแล้วอ่ะจะได้คิดถึงกันไง
วันนี้หนูจะไม่เจอแจ็คกี้
สู้ๆนะครับโจ
ทุกคนไม่ต้องมาดูหนูนะ
ส่วนคาสกายก็ แล้วเจอกันครับ ไปดีกว่าพวกเราอ่ะ ไม่มีอะไรต้องคุยแล้ว แค่นี้ก็รู้แล้ว ค่าของคนมันอยู่ที่ผลของงาน
ลาก่อน
ทำได้ทำได้ครับไม่ปกติก็ไม่ค่อยเจออยู่แล้วคือเวลาเจอถ้าเจอก็คือเจอบ่อยมากแต่ถ้าไม่เจอก็ไม่เจอเลย
ยิงสตันแล้ว <laughs> ยิงสตันแล้ว
ไม่กูงงกับไอ้เซิร์กอยู่ดีมันโผล่ผามน้องให้เฉยเลย กูจะหลุดเป็นเหี้ยอะไรของมันก็ไม่รู้
อันนี้ stream ของเมื่อคืนค่ะ หนูไม่ได้ดูหนูก็เลย มาดู stream ย้อนหลัง
เราไปหาที่คุยกันดีกว่า
เราดูช่องอื่นกันดีกว่าเนาะ
ไป
หมดแล้วเนาะ
ไปบ้านไปบ้าน
เราเลิกดูช่องนี้กันดีกว่า เราดูช่องโจเซฟดีกว่า
กูหลุดเลยดิไอ้เซิร์กอยู่ดีโผล่ผามร้องให้มาเฉยเลย
เนาะ
แต่เฮี้ยจริงนะเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้แม่งเดินมาแบบ ตัวบังเลยอ่ะกูยืนขนาดกูยืนชิดแล้วแม่งแบบแทรกเข้ามาเฮี้ยโคตรเฮี้ยเลย
เราดูช่องโจเซฟดีกว่าเนาะ ไม่มีอะไรแล้วใช่ปะ ไม่มีอะไรแล้วใช่ปะช่องเนี้ย